สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ พูดไปแล้ว สวัสดีครับทุก คนเล่น โอ้ไม่มีแล้วแฮกเกอร์ไปสามแล้วกัน นี่
อยู่กับผมนะครับแฮกเกอร์เบอร์สาม
ขอบใจที่พูด
ไม่เป็นไร
พูดไม่ชัด
ไม่เป็นไร
โอเคตัดคลิปไปเลย ตัดคลิปมาเรียบร้อยนี่บ้านที่ผมทำมาเดือนเดือนเดือนกี่วันนะ ที่ผมลบทิ้ง Roblox ไป
ว่า
Roblox
ว่าว่าว่า
Roblox ใครจะทักว่า
ว่าว่า
เนี่ย
สี่
นี่ไงยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์นี่ห้องที่ผมชอบที่สุดแล้ว
สี่
นี่เนี่ยกระโดดดิเออเออเอาติด ชั้นไหนแล้ววะถึงชั้นนั้นแล้ว
เชื่อ หนึ่ง
ถึงชั้นไหนแล้ววะ
ไม่ใช่
โอเค โหกูเก็บ กูเก็บไป
หนึ่ง
โอ้โหโอ้โห นี่ชั้นไหนแล้วเนี่ย โอ้โห
เจ็ด
กูเก็บสูงจังวะ เยอะชิบหายเลยเฮ้ยอะไรวะ
อืม
เปลี่ยนใหม่ด้วยยังเท่ยังเท่ ยังอะไร อ๋อมีปืนด้วยยังเท่ ซุปเปอร์ไรนะโดเรมอนโดเรมีจุดเทียนไหม วันแรกที่เอาเอาตังก่อน เอาตังเป็นหมื่นล้านเลย ใช่
มีตังไปคานล้านตอนไหนเลยที
มันโคตร ความรักกับแม่บอ เย่
ความรักจากแม่
นี่ผมไม่ใช้ Robux เลยมันเปลืองชิบหายเลยตังกูหมด เอา หมดเช็คตังกู
มันจะแม่บอก
พอดีไหม ไม่พอดี ตรงนั้นพอดีไหมพอดีอยู่ นี่ต้องไล่ไล่เรียงไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย ความรักกับแม่บอก โอเคไปกวนชาวบ้านนิดหนึ่ง และประเด็นก็คือกูต้องลงในทีละขั้นทีละขั้น นี่ มันโคตรเจ๋งเลยอ่ะเออ พูดจริงนะ โอ้ลงไปลงไปทีละชั้นไปมันโคตรเหนื่อยเลยสัตว์ ลูกบอลแข็ง โอเค โอ้ ไปกวนชาวบ้านนิดนึง แถวๆนี้จะโล่งๆนิดนึง ไม่มีชาวบ้านที่มันสร้างสรรค์เลย เด็กคนโง่ๆคนอีเหี้ยคนอีควายควาย ขอโทษนะพูดความหยาบ มันนั่นแก เนี่ยกูตายดีกว่า ฆ่า คนอย่างแกนี่นะจะฆ่าล่าฆ่า ประวัติฆ่าก่อนไหม แม่ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปนี่ห้องยูทูบเบอร์ยังชอบ สวัสดีครับทุกท่านแค่นี้เลยครับแล้วนี่ผม ยูทูบเบอร์แฮกเกอร์ประสานเย่ อยากได้คอมมาก โอ้ยติดติดอ้าวอ้าว เอามีหูฟังหัวคุณโลนหมดแล้ว โอ้โลนโอ้ดีก็หัวไม่หาย โอ้ ไอ้นี่มันขึ้นลำบาก ขึ้นมันโคตรลำบากเอาติดเอาเอาเอาโคตรขึ้นลำบากเลยเอาเอาเอา เอาขึ้นลำบากที่หายเลยโอ้ถึงแล้ว โอ้ขึ้นลำบาก โอ้ Robux อีกแล้ว จะเอาไหนก่อนเอานู่นหรือเอานี่ โอ้เกมแรก เจ็บ เพื่ออะไรวะ ทำเพื่ออะไรวะ เพื่อ เพื่อเชี่ย โอ้เสียงดัง
เย้โคตรตึงโคตรตึง
เสียงแม่งโคตรดังที่หาย เสียงเกม
เย้ เย้ตึงขนาดตึง
โอ้ยเจ็บ เย่ โอ้แมว Robux นี่ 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 นี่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  นี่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  นั่นคืออะไรวะเนี่ย งง อร่อยเฉย เหี้ยใจหมดเลย ตัดไปที่ตอนล่างสร้างสร้าง สร้างเสร็จแล้วกันบาย โอเคก็สร้างเสร็จไปที่เรียบร้อย แล้วก็ ต่อไปก็เหลือแต่เนี้ย เอามาเลยเอามาสามหมื่นเลย โคตรแพง นี่ ต้องไล่เลียงตามไปเรื่อยๆนะกัน ตัดคลิปไปเลยไป เอาเกมแรก โอเคตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่เลย เหลือหนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้วจะได้ทำคลิป โอ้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 เกมระเบิดเกมระเบิด อ่า ดื้อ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  ยังไม่พอยังไม่พอ โอ้ไม่มาดูสิบโมงเช้า แล้วไหนวะเนี่ยอ๋อ อะไรโอ้โห นี่แม่งโคตรเท่เลย กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางอย่าตกไปอีกนะเดี๋ยวกูต้องขึ้นไป โคตรเสียเวลา บอ ไม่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  กดเลย นี่ความรักจากแม่บอ ต้องทำให้สูงสูงที่สุดแบบคนนู้นอ่ะคนนู้นน่ะถึงไหนแล้ววะ บินก็ไม่ได้ด้วย ว้าไปเลย แม่ยังเท่เลย โอ้ข้างในมันแหลกจริงขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างในมันสร้างเยอะมันแหลกได้ โอ้โห โอ้โห ว่าไงเพื่อน แกจะเสร็จแล้วยัง โอ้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 กูกูลงข้างล่างดีกว่า โอ้ยสปีดบอล ว้าว ต่อไป เฮ้ยอย่าบอกนะชั้นนี้ ชั้นนี้จะเป็นเออเอ้าร่วง เอาชิบหายขึ้นไปได้ไง ตัดตัดตัดคลิปไปเลย โอเคขึ้นมาชั้นบนเสร็จแล้ว ขึ้นโคตรนาน ถ้าผมไม่ตัดคลิปนี้แม่ง เอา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 กูงงอ่ะ กูเหยียบอีกเลย ตัดคลิปตอนที่สร้างเสร็จเลย นี่พ่อครัวร้านเบอร์เกอร์ ใช่สปันบ๊อบหรือเปล่าวะสปันบ๊อบเวอร์ชันมังกรโอเค โคตรหล่อเท่ โอเคใช้เวลาทำนาน ตัดตามตอนที่ไปสูงๆแล้วกัน ไม่ต้อง คลิปนี้จะทำ อี พี ด้วยนะครับ ทำกี่รอบก็ไม่รู้ คอมเมนต์มันด้วย คอมเมนต์มันด้วยคอมเมนต์คอมเมนต์มา อี พี เกิดโอ้โหเกมแหลก มาตัดคลิปไป โอเค ร้านเบอร์เกอร์คิมินาคิมินาโต้หรือเปล่า ไม่ใช่ ร้านสปันบ๊อบแบบเวอร์ชันมังกรนะครับเหี้ยแม่งโคตรกวนตีน หน้ามึงโคตรกวนตีนที่ไพ่มึงมามาทำร้านที่มันคนรวยๆด้วยนะเอ้า กดผิดเอ้า เอาขยายดิ เอาเอาเอามัวละมัวละ เอาขยายดิ อ๋อนี่เจอแล้ว โอเค นี่นี่นี่ทำไม มันจะหันไป ชิบหายมันไม่หันไปอะ โคตรโมโหเลย ทำเหี้ยเลยวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเข้ามาได้ตรงนี้ โอเคออกเข้ามาเรียบร้อยโอ้ เดี๋ยวเวลาขึ้นอีกคลิปไปเลย โอเคได้อาวุธมาแล้วแหละ อาวุธมีชื่อว่า ก็ดิ นี่ไง อาวุธที่สังหารโหดที่สุด และไม่ไปสูงด้วย แค่ติดติดไม่ได้ติดไม่ได้ ต้องใช้ติด โอเคไม่มีอะไร อาวุธต่อ บอก ร้านบิสก้า ไม่ทำไมทำเยอะจังวะร้านนี้ นี่มันใช่คนจริงๆเหรอทำไมมันหน้าขาวเหมือน ผีผีอีก ผีคนนึงอะ เหมือนไอ้เนี่ย อะไรนะผีอะไรนะ ผีหน้าขาวอะเออ ที่ใส่ชุดสูทอะ ใครรู้ใครคอมเมนต์มาด้วยนะใครลืม ลืมผีอะผีคนนั้น ผีคนนั้นนั่นแหละเออ ไม่ใช่ จะมา ให้ค่าที่โดน โอเคไป นี่ได้ถุงมือ infinity มา มาดูหน่อยดิ เต็ม โอ้ได้มาสองมือ โยนโยนมือไปนี่มัน อันนี้มันจำเป็นไป เอาเอาออกไป อันนี้ผมจำได้อยู่นะมันทำอะไรได้นะ ไม่รู้ดิ ผมจำได้อยู่อย่างหนึ่งอะ ที่มันทำอันนั้นอันนั้นได้ นั่นแหละ เฮ้ยร้านร้านใครครับบังหรือเปล่า ใครกวดมา นั่นแหละขวดน้ำที่พิเศษอืมสุดมาก สุด สุดเลย ขึ้นจริง จริงเลยนะ ใช่ไหม กดไปเรื่อยๆ ใครมาฟันดับ คนดี โอ้ โอ้โอ้เกมแหลกเกมแหลกเกมแหลก โอเค นะครับ ไม่ดี เกมแหลกไปที่เรียบร้อย ไม่ใช่แหลกสูตร สูตรแบบ แบบสูตรเป็นทาง นี้ไทยแล้วก็ติดเฮ้ยน่ารักเนี่ย เยี่ยมยอด ตัดคลิปตัดคลิปไปตอนที่สร้างเสร็จแล้วกัน โอเคสร้างเสร็จแล้วเหลือแค่พวกนี้ นี่นี่ นี่นี่ มันน่ารักจังวะ อีกแล้วเหรอ เยอะจัง เยอะแบบไม่ได้ผ่า กูยังไม่ได้ผ่า วันนี้กูยังไม่ได้ผ่า สิบโมงเช้ากูว่าไม่ดีถ้าเป็นแบบนี้กูว่าไม่ดีเก็บหยอด กดไปทีเดียว จบเลย จบแล้ววันนี้ ไม่ต้องทำแล้ว มันเข้าเร็วจังวะ นี่ผมสงสัยอยู่นะ ตัด ไม่ต้องตัดเสียเวลา เทียไปเลย โอ้ โอ้ย ว่าจะสร้างเสร็จ เหนื่อย เหนื่อยมือกูนี่แหละ ใช้เวลาอีกตั้งนาน นะเปิดเปิดกล้องเลยดิ ร้อนนิดนึงนะเปิดกล้องก่อน นี่ กล้องนี่ กล้องแบบอุ้ยบังทำไมวะ นี่กล้องนี่กล้องผมนะ นี่มองไม่ชัดนะ นี่กล้องมันจะมองไม่ชัดนะแนวตั้งแม่ง โอ้มันแนวตั้งไม่ได้แนวตั้งไม่ได้ ผมกลับหัวอยู่ นี่แหละ ต้องหันมาทางนี้ กล้องผมเท่ไหมล่ะ เท่แหละ โอ้โหได้อาทิเมนมาแล้ว อาทิเมนครับผม อาทิเมน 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 เออกูได้เงินมาเลย กูก็ซื้อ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 เลย ซื้อเลย ซื้อไม่เลย เฮ้ยพี่กูโดดสูงจัง พลังเทพเจ้าพระเจ้าหรือเปล่า พลังเทพเจ้าอิฟลิตี้ แบบเงินสายฟ้า ที่ เงินแบบดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อ เฮ้ยโหเพอวับ นี่ เอาโอ้กดดิ แบบว่า ของเท่อะของเท่ราคาถูก ไม่อยากจะโม้ เมื่อไหร่มันจะได้ปะ โอ้นอนดีกว่า เสียเวลา เวลากันหมด โอ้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  ฮะ เตรียมแล้วก็ได้ ไอ้นี่มันขยันปิดเสียงกูจัง ใครมาปิดเสียงไม่รู้ใช่ไหม มันอาจจะมีสิ่งลึกลับ ก็มีไปได้ เฮ้ย คนดูอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงมันไม่มีจริงหรอกสิ่งลึกลับ มันมีจริง เกมจริงมันก็ละเกิน ออก ขยับมันนิดนึงเดี๋ยวมันจะหาย ถ้ามันถ้าไม่ถ้ามันไม่ได้ใช้โอ้โห โอ้โห นี่นะ เยอะจังวะอย่างเรื่องมาก เรื่องมากที่หายเลย ถุงด้วยนะ โอ้โหโคตรหล่อเท่เลย แฮกเกอร์ไปตาม กับหน้ากากแฮกเกอร์ ใช่ไหมดอกบัว ใครมันอยู่อยู่ ม้วนครัว เพิ่งจะสังเกตมันมีนี่ด้วยค่ะมันมีชื่อด้วยว่ะเพิ่งจะสังเกตนะ มันเป็นหวัดอยู่นะ พูดมาก ตัดที่ไปเลย มอเตอร์ไซค์ดัง อ่ะเสร็จแล้ว
อืม
นี่ ถอยไปดิ คนกำลังจะทำคลิป นี่ก็เสร็จแล้ว
ทำไมมึงมีชีวิตลง
เงินเยอะจังวะ โอเคใช้แบบไม่หมดอะ คนมันรวย ช่วยไม่ได้ละ พื้นที่มึงเยอะจังวะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจะคุย นี่แหละ ไม่มีอะไรพูดตัดคลิปไปเลย สำหรับวันนี้ผมจะจบคลิปไปแล้วนะครับนี่ อี พี หนึ่งนะ อี พี สองจะมาแล้ว กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย บายบาย